สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมารีวิวจอ Android ครับ 10 นิ้วครับ ในรถ Benz ครับ Benz รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่า มีกันไม่เยอะนะครับ
ครับผม
แต่ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้ จอ Android เนี่ยระบาดในรถยุโรปทั้งนั้นเลยครับ Benz BM นะครับ ติดกันเยอะมากนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ก็มารีวิวกับเจ้าเดิมครับ เพื่อให้รู้ว่า รถ Benz เนี่ย เราติดได้แทบทุกรุ่นนะครับ ลองดูหน้าตาครับ
ใช่ อ่าฮะอันนี้
ไม่เกะกะไม่บังแอร์ครับ ใส่ DVD ได้
ใช้แผ่นได้อ่าฮะ
นะครับ เราก็จะไปเร็วๆครับ รีวิวกับตั้ม คุณตั้มเจ้าเดิมครับ
ครับผมครับสวัสดีครับอ่าฮะนี้เราก็อยู่ในรถ Benz นะครับที่ติดตั้งตัวจอ Android ขนาด 10 นิ้ว
ครับ
ลูกเล่นเพียบเหมือนเดิมนะครับก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าใช้งานในส่วนของ
ครับ
YouTube นะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน JOOX ได้เลยนะครับอ่าฮะขอให้มีเน็ตเร็วๆก็พอเล่นได้หมดนะครับตรงส่วนนี้ เนี่ยฮะ เราไปลองดูกันสักคลิปหนึ่งนะฮะ นี่เลย
สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวี
นะฮะ สามารถที่จะกอได้เลยนะครับถ้าเน็ตเร็วๆก็สบายเลยเห็นไหมฮะ
กั้นหายใจในน้ำกันนะคะว่าใครจะกั้นหายใจในน้ำ
work เลย
ครับ
เห็นไหมฮะ
Youtube นะครับ
อ่าฮะออกมานะครับออกจาก YouTube มาก็เป็นพวก MX Player นะครับก็จะเป็นการเล่นไฟล์หนังนะครับผมผ่าน USB ทำได้นะครับ
ครับ
นะฮะ ตรงส่วนนี้
ผมปิดไฟนิดหนึ่งให้เห็นชัด
นะฮะ
ๆ โอเค ไวครับ สามารถเล่นไฟล์หนังได้ แทบทุกนามสกุลเลยนะครับ และรวดเร็ว
ใช่ครับผม อ่าฮะ
นะครับ นะฮะ
นี่เลยอ่าฮะ
โอ้รวดเร็วครับ ที่สำคัญเสียงดีด้วยนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
โอเค จาก MX Player ไปตัวไหนต่อครับ
จาก M Player ไปนะฮะเราจะออกมานะครับ ไปในส่วนของตัวพวก
Google Map
Google อ่ะ GoogleMap ก่อนกัน
Google Map นี่เป็นแมปที่ผมชอบมากเพราะผมใช้ทุกวันเลย
ไฮไลท์อ่าฮะ ใช่ครับผมอ่าฮะกด
นะครับ
เข้าการใช้งานมานะครับอันนี้ก็จับพิกัดได้แล้วเห็นไหมครับ
คือท่านไม่ต้องมานั่งใช้มือถือมือหนึ่งนะครับ อีกมือหนึ่งขับพวงมาลัยนะครับ
ใช่ครับผม
อันตรายมากๆนะครับ อันนี้กดตรงนี้ครับนำทางเท่านั้นแล้วที่สำคัญ จอใหญ่นะครับ
อ่าฮะใช่ครับผม
จอใหญ่ทำให้
ปุ๊บ
การใช้งานง่ายเห็นชัดๆนะครับ
เนี่ยฮะนำทางเนี่ย
เต็มๆเลยครับ 10 นิ้ว HD ตัวใหม่นะ
ปึ๊บปั๊บนี่
ครับ
เห็นไหมครับ
ที่สำคัญคือจอตัวนี้เป็น Quad Core นะครับ CPU ไวมากนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลข
เห็นไหมครับนำทางเลย
รวดเร็วมากครับ
3344 เข้าสู่ซอยศรีด่าน 16
ครับ ไปดูเด่นๆกันต่อครับมีอะไรต่อครับ
อ่าฮะ จุกจุกอ่าฮะที่นิยมนะฮะเรียกไปในส่วนของจุกนะครับสามารถที่จะเข้ามานะครับเลือกเล่นเพลงได้เลยนะครับผม
จุกครับ
อ่าฮะ
คือเราก็อยากจะรีวิวคุณสมบัติของจอตัวนี้ครับ แล้วให้ท่านสบายใจได้ว่า ท่านดูนะครับรถยุโรปนะครับเราติดกันเยอะมากท่านจะเห็นว่าส่วนใหญ่รถยุโรปเยอะจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นรถญี่ปุ่นรถอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงครับสบายนะครับตัวนี้ติดนะครับ
ใช่
แล้วดูแอปพลิเคชันครับทุกตัวเนี่ยเล่นกันได้อย่างแบบ
work มาก
เขาเรียกว่าตอบโจทย์ทุกอย่าง
ๆนะฮะ
นะครับ
อ่า
จุกแล้วนะครับขณะฟังอยู่ก็ เราจะดาวน์โหลดเพิ่มก็ยังทำได้นะครับ
ใช่ครับได้หลากหลายเลยนะฮะสามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้ในส่วนนี้
ครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาดาวน์โหลดใน Play Store ได้นะครับแล้วก็ยังมีแอปต่างๆที่มันมากับตัวเครื่องเราสามารถที่จะลากมาวางด้านหน้าจอของตัว
ครับ อืม
นี้ได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับผมจะลากไอ้พวกนี้แล้วก็แตะค้างไว้นะครับสามารถที่จะลากไอคอนที่เราต้องการใช้งานเนี่ย
ครับ
เอาไปวางไว้ในส่วนของหน้าแรกได้นะครับ
แล้วดูนะครับรถรุ่นนี้ นะครับเราก็ยังลิงก์เข้ากับกล้องมองหลังนะครับเราติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับผม
เห็นไหมฮะมีเส้นกะระยะเรียบร้อยนะครับ
อ่าฮะ ตั้งกล้องเรียบร้อย
ภาพตัดให้เลยรวดเร็วครับ
ใช่ครับอ่าฮะ
เห็นไหม
เร็วมากๆไม่ต้องรอโหลดนะครับ
work มากๆนะครับก็
ตอนคืนขับรถสามารถปิดหน้าจอให้ด้วย
ลองดูครับ
อ่าฮะเนี่ยฮะฟังเพลง
มืดๆนี้ปิดฟังเพลงได้นะครับแต่ปิดหน้าจอไม่
ใช่
เขาเรียกว่า ไม่แยงตาเลยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
แต่ขณะนี้ที่ผมดูแสงปรับตามหน้าจอก็สบายครับไม่แยงตา
ใช่ครับ
เพราะตอนนี้ตอนเย็นละนะครับ
อ่า work มากๆนะครับ
โอเค ก็เรามา
อ่า
พูดกันว่าอย่างนี้ครับถ้าคนที่สนใจจอรุ่นนี้ครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับหรือถ้าสนใจติดตั้งนะครับมาที่
ครับผม
MIRAGE AUDIO นะครับหรือติดต่อครับ
ครับติดต่อได้ผมเลยเลยครับเบอร์081ครับ734 8370ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกคนครับผม
โอเคครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อ่าครับผม ครับสวัสดีครับ